สวัสดีครับทับภู Channel นะฮะตอนนี้ก็ พวกเราก็หากุญแจกันอยู่ นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าร่วงหล่นไปไหนตรงไหน ผมก็เดินมานี่นะ FC ผมก็มาซื้อของเนาะ ครับได้ไหมนะฮะ โอ้ เชื่อเลยนะฮะ ใครอ่ะพี่ต่อ
นะ
ใคร
ไม่ใช่หลอด
<laughs> ผมก็เดินมาซื้อ ไม้กวาดนะฮะ หยิบตรงนี้
ไปหยิบจับอะไรตรงไหน
หยิบตรงนี้ หยิบจับตรงนี้ แล้วก็ มา
ซื้อเสร็จแล้วก็ไปจ่ายเงิน
ไปจ่ายเงิน ผมก็ มา
หากุญแจ
ไม้กวาด
เสียหาย
อันนี้ใช่ไหม นี่นะ FC แล้วก็มาจ่ายตังค์
ไปแม่ค้าถามแม่ค้าเขาเบิ่งดูเขาเก็บไว้อยู่บ่
เออถามเจ้าของร้านดูดิ
เดี๋ยวนะ
คนไหนเจ้าของร้าน
แล้วก็ เดินออกไป
ถามเจ้าของร้านดู
ข้างนอก
เดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้
ก็ เดิน มาทางนี้ โอเค ผมก็เดินมาทางนี้
เดินมาไหน
แล้วก็เดินดู ของ ที่นี่ เข้ามาที่นี่
เหมือนกันครับ
ผมก็เดิน
ผู้ใดเฮ็ดกุญแจรถหายเด้อ
โอเค
ของเจ้าบอก
นี่ครับ
เออ
เออ
โอ้ขอบคุณครับผม
ซื้อของช่วยไหม
ครับ
ซื้อของช่วยไหม
เอา20ก็ได้ครับ
ซื้ออีหลีบอกบ่ได้บังคับ
ครับครับครับ
ว่าหยอกซื้อได้
คั่วหรือยัง
หัวแล้วเอา
อันนี้ก็ควร
คั่วแล้วบอก
อันนี้20บาท
เดี๋ยวเอามาเลยมาเลย
โอ้โหหา
มันใส่
ตั้งนานนะ
กำลังให้ประกาศอยู่
ครับผม
ขึ้นมาลืมไว้มันบอก
โอ้เดี๋ยวดีโต๊ะอันนี้พี่คนนั้นเก็บ พี่คนนึง
มาแล้วครับ
เราเก็บอยู่ตรงหน้าร้านคอยนี้
อ๋อบอก
เราก็เลยปะไว้นี่
แล้วคุณครูต้องหาพวงกุญแจใหญ่ๆใส่
ครับ <laughs> ครับมาเจอแล้วนะ FC นะครับผม
เดี๋ยวเอามา
<laughs>
โอ้โห
<laughs> หายแล้วโอ้โห
เสียตังค์อยู่แล้วเหรอ
นะ <chuckles> ไปนะฮะเดินทางกลับแล้วเจอแล้วนะฮะ FC แล้วก็จะได้ซื้อ ไม้กวาดนะครับ อีกนะฮะ โอ้โหเกือบจะ
เนี่ยมีทุเรียนเลี้ยง
เกือบจะนั่นแล้วนะฮะ FC นะครับเนาะโอเคภารกิจต่อไปนะเราก็จะ ได้ซื้อไม้กวาดนะฮะ ก้านมะพร้าวนะ FC เจอแล้วนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม